ขณะนี้เราอยู่ในงาน WIGGY Party นะครับ อ่า เป็นการรวมตัวกันของเหล่าเซเลบคนดังของแพลตินัม สุดยอดฝีมือนักขาย อ่า วันนี้เราจะมาดูกันว่าแต่ละคนจะรีวิวอาหารอะไรกันบ้าง อ่า เริ่มด้วยที่เบล เบลเทียนทะเลเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
เบลเทียนทะเล
อ่าวันนี้
ทานอะไรไปแล้วบ้าง
แนะนำซาชิมิ
หรือว่าอาซาซิมินะ
ซาชิมิเน้นเป็นหลัก
อ่าโอเค
ค่ะ
อ่ะ
อร่อย
พี่ตุ้มบึงการเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้มีอะไรแนะนำไหม
อร่อยค่ะกุ้ง
อ่าอะไร
กุ้งแม่น้ำค่ะกุ้งแม่น้
อันนี้อะไรเออกุ้งแม่น้ำโอเคโอ้น่ากินมาก อ่า น้องเอ น้องเอ น้องเอ
มีหมูหันค่ะ แล้วก็กุ้งแม่น้ำอร่อยมาก
โอเค โอ้โหทานเยอะๆนะครับแหม
มาแล้วของพี่ตุ้ม
โอ้โหมาแล้วครับปู อืม ครับ อ่าอ่ามาดูมาดูของเอ่อน้องแอมนะครับคุณ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ วันนี้กุ้งแม่น้ำนะโอ้โหนี่หลายตัวเลย
อร่อยมากค่ะฉ่ำฉ่ำมากค่ะ
นะฮะอื มฝากรีวิวด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า
ปูไข่ปูไข่
อ่ะ พี่พี่ก้อย พี่ก้อยอุบลเป็นไงบ้างพี่ก้อยอุบล
ค่ะ วันนี้ก็จะเน้นเป็นอลาสก้านะคะ
อ่า阿拉สก้านะครับ
อลาสก้าค่ะ
ตัวตัวอยู่กรุงเทพแต่ว่าใจอยู่อยู่
เอาอะไรดีหอยสังแล้วกัน
อ่ะ
หอยสังค่ะ
อีทอ่าหอย
หอยสัง
เฮ้ยหอยหวานหอยหวานเนี่ยพูดแล้วเสียเลย
อะไรนะหอย หอยหวาน หอยหวาน
อ่า อีทอีทอีทขอนแก่นเป็นไงบ้างอีทขอนแก่น
ที่จะเน้นปูค่ะ
นี่ล้างได้นะ
ปูค่ะ
ปูนะฮะอ๋อเน้นปู
ค่ะ ค่ะ
ปูเป็นหลักกุ้งเป็นรองนะฮะอ่า อ่าพี่บอมเป็นไงบ้างครับพี่บอมหอยหวานเป็นไงบ้าง
หอยหวานค่ะ อร่อยมากเลยไปที่ไหนก็ต้องกินนะคะ
โอ้โหตอนนี้นี่ ใช่ไหม
ใช่ อันนี้คืออร่อยต้องลองค่ะ
อืมขายดี
ต้องลอง
ตัวนี้นี่โลเป็นพันเลยนะ
ดีกว่า เอ้ยซีฟู้ดกับ
อ่า
ซีฟู้ดกับพี่หนึ่งก็ได้
อ่าหนึ่งหนึ่งพะเยาเป็นไงบ้างหนึ่งพะเยาพี่หนึ่งพะเยา
ไหน
อ่า พี่หนึ่งพะเยาตอนนี้ขึ้นมาสามโลนะ
หอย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 
ตอนนี้พี่หนึ่งพะเยาขึ้นมาสามโลแล้วนะ ครั้งล่าสุด อ่า อ่า มาดูนี่ดีกว่า มาดูพี่สาวดีกว่า เป็นไงบ้างครับพี่สาว
ปูค่ะ
อือหือเน้นปูปูเป็นหลักนะกุ้งเป็นรองนะฮะ
ค่ะ
อ่า อ่าล็อบสเตอร์มาพอดีเลยโอ้โหน่ากินมาก
ที่บอกบอกไหมคะ
พี่บอมพี่บอมอ่ะ
อันนี้ที่แอม
อ่ะพี่บอม
อ่า
อ๋อของแอม
พี่บอมอ่ะส่งส่งส่ง
แอมแอมส่งอ่ะ
แล้วเปิดใหม่
อ่า
ส่งไปให้แอม อันนี้ของแอม
นี่คือล็อบสเตอร์ใช่ไหม
อันนี้ตุ้มพี่ตุ้ม
ล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์
แล้วเปิดใหม่อ่ะอ่ะอ่ะรับรางวัล
อันนี้ของแอม
อ่ะ
อืม
ของตุ้ม อันนี้ของตุ้ม อันนี้ของตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
โหดู
เนื้อแน่นๆนะฮะเนื้อแน่นๆนะ
น่ากิน ต้องกินร้อนๆเลยนะ
ล็อบสเตอร์นี่ส่งมาจากออสเตรเลีย อ่าอ่าแล้วปากกบล่ะปากกบได้ล็อบสเตอร์ยัง
ไอ้ตุ้มของตุ้ม
อ่า อย่าลืมล็อบสเตอร์นะครับ ต้องต้องทานนะ อืม